สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับใจซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะเจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นจีน วี ไอ พี เช้าบ่ายนะคะทุกคน วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกคนค่ะวันพุธนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะทุกท่านคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่เจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูด รอบเช้าและรอบบ่ายนะคะทุกท่าน ถ้าสมมุติว่า เอฟ ซี ไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ก็ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคน มีเข้ามีหลุดเหมือนกัน แต่ว่าท่านจะนำไปใช้ได้ทั้งวันเนาะค่ะ ทุกคนขาเจจะพาทุกคนไปดูวันที่ สิบห้า ก่อนนะคะ ว่าเข้าจะหรือหลุด ว่าท่านจะตามต่อหรือไม่อย่างไรนะคะ ทุกคนมาดูค่ะ เด่นรอบเช้าใจให้ศูนย์และเก้าเด่นรอบบ่ายใจให้สี่และสาม รอบเช้ามาเจ็ด เก้า หก เก้า สี่ เก้ามาสองเด้งนะคะ ทุกคนคู่เก้าหก หก เก้าใจไม่ได้จับให้พี่น้องศูนย์หกบ่จับเก้าหกบ่ได้จับให้นะคะ ทุกคน เสียดายอยู่เด้อเนาะพี่น้องเข้าคู่ตัวเด่นเก้าสี่สี่เก้านะคะ ทุกท่าน เลขเด่นประจำวันรอบเช้ากับรอบบ่ายหลุดหมดนะคะ ทุกคนสามกับแปด รอบบ่ายใจให้สี่และสามหลุดพี่น้องมาเก้าสองหนึ่งสองสองมาแต่ใส่บุเนี่ยพี่น้องขา มาแบบบ่มีเยื่อใยเลยนะคะ ทุกคนบ่เขาจักโตพี่น้องรอบบ่าย เอา ไปรุ่นต่อพี่น้องวันที่สิบหก ขอให้ท่านโชคดีกันทุกๆคนนะคะสำหรับวันที่สิบหกจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าใจได้อยู่ที่สี่และสาม เรามาดูความน่าจะเป็นค่ะสี่ค่ะสี่สี่ สี่ห้า สี่เก้า สี่หก สี่แปด สี่เจ็ด สามค่ะสามสี่ สามห้า สามเก้า สามหก สามสอง สามเจ็ด เด่นรอบบ่ายค่ะทุกท่านเด่นรอบบ่ายอยู่ที่ห้าและสี่ ห้าค่ะห้าสาม ห้าเก้า ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าแปด ห้าสี่ สี่นะคะสี่สี่ สี่สาม สี่เก้า สี่สอง สี่หนึ่ง สี่แปดค่ะทุกคนประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะ มาดูค่ะคู่ตัวเด่นกันค่ะสี่สามห้าสี่วันนี้เลขสี่สี่เบิ้ลนะคะทุกคนแต่ว่า วันพุธไม่มีเลขเบิ้ลประจำวันนะคะคู่ตัวเด่นค่ะสี่สี่ สี่ห้า สามสี่ สามห้า ห้ากับสี่รอบบ่ายห้าสาม ห้าสี่ สี่สี่ สี่สามนะคะทุกคน นี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปแล้วกลับด้วยนะคะทุกคน ทีนี้ใจจะพาทุกท่านมาดูเลขเด่นประจำวันแล้วใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ท่านได้รับชม เหลือรอบละสี่คู่เลขเด่นประจำวันพุธอยู่ที่เลขสี่และเลขเก้านะคะสำหรับวันพุธไม่มีเลขเบิ้ลประจำวันมาดูกันค่ะทุกคน สี่เด่น สี่กับสามเด่นแยกเด่นประจำวันสี่กับเก้าเป็นสี่สี่ สี่เก้า ติดคู่ตัวเด่นสี่สี่ติดเลขเด่นประจำวันสี่เก้า เก้าสี่ สามค่ะสามสี่ สามเก้าติดคู่ตัวเด่นสามสี่ สี่สาม ห้ากับสี่รอบบ่ายและสี่กับเก้าเป็นห้าสี่ ห้าเก้าติดคู่ตัวเด่นห้าสี่ สี่ห้า สี่ค่ะสี่สี่ สี่เก้าติดคู่ตัวเด่นสี่สี่ติดเลขเด่นประจำวันสี่เก้า เก้าสี่ นะคะทุกท่านค่ะ เป็นจังใดพี่น้อง มีคู่ใดมักบ่ค่ะมักก็ตามได้คือเก่านั่นล่ะพี่น้องค่ะบ่มักก็ผ่านคือเก่านะคะทุกคน ค่ะสำหรับแนวทางที่ใจจับให้ สำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้นะคะทุกคนเป็นการจับคู่ระหว่างเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่าย สถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะทุกท่าน มีเข้ามีหลุดกันทุกวันนะคะทุกคนค่ะ ค่ะสำหรับ แนวทางหุ้นจีนวันที่สิบหกตุลาคม หุ้นจีน วี ไอ พี นะคะสำหรับวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะโชคๆมันๆสุขผู้สุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ